พาน้องสาวมาเรียนตัดต่อก่อนเปิดเทอมขึ้นม สาม ค่ะ อันนี้อ้อมพาน้องมาเรียนที่ Babe House Academy นะคะ เป็นอะไรที่แบบแนะนำมากๆสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นตัดคลิป มีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานก็ได้เขาจะสอนการใช้อุปกรณ์ใน CapCut ต่างๆ ตั้งแต่basic ถึง advance เลย ทุกอย่างคือทำได้ด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียวสำหรับออมที่ตัดเป็นอยู่แล้วคือได้trick ใหม่เยอะมาก ถึงเขาก็จะวิเคราะห์สไตล์ของเราก่อนนะคะ คนเพิ่งทำช่องใหม่ยังไม่รู้ควรไป way ไหนก็จะได้ที่นี่จะเรียนเป็นกลุ่มเล็กๆ ก็คือทั่วถึง ได้ให้แบบลองลงมือทำจริง ใครจะมาเรียนออมแนะนำว่าให้แบบถ่ายฟุตเก็บไว้นะคะ แล้วก็มาตัดที่นี่ มี iPad หรือว่าโทรศัพท์เครื่องเดียวคือมาได้เลย สอนให้แบบจบคนที่ตัดต่อไม่เป็น หรือว่าแบบกำลังคิดจะเริ่มทำช่องคือมาลองดู ได้คำแนะนำแบบสำหรับแต่ละคนเอาไปปรับใช้ได้เลย ทุกคนดูนะอย่างคลิปเนี้ยคือทำได้ด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียว เรามีbasic พื้นฐานแล้วรู้ว่าแต่ละอุปกรณ์มันใช้ยังไง การตัดต่อมันจะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ
อย่างอันนี้มาก็ได้ทำปกคลิป แล้วก็ได้รู้การเลือกใช้ฟอนต์ต่างๆ
แล้วทุกคนก็คือเป็นกันเองมากๆ ใครที่แบบกำลังอยากเรียนตัดต่ออยากทำคลิปมาลองทุกคน Babe House Academy ค่ะ